สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับช่องละครไทย channel นะครับ วันนี้ผมก็มีละครใหม่มาแนะนำนะครับ ก็จะเรียกว่าใหม่ซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นการเป็นการรีเมคอีกครั้งนะครับ กับละครเรื่องนี้นะฮะเรื่องทองประกายแสกนะครับ ถ้าจะบอกอีกนี้นะครับว่าทองประกายแสกเนี่ยรีเมคมาแล้วหลายเวอร์ชันมากๆนะครับ แต่ที่คุ้นและก็รู้จักเป็นอย่างดีนะฮะก็คือทางช่องแปด เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ตอนนั้นเรตติ้งดีมากนะฮะตอนนั้นละครช่องแปดกำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะครับ ก็ตอนนั้นนำแสดงโดยพี่พิงกี้สาวิกานะครับ แต่ครั้งนี้นะฮะก็สานต่อด้วย คุณใบเฟิร์นพิมชนกนะครับ ก็ มีดาราชายมากมายครับโดยโดยเฉพาะคุณตูมตาม พี่เต๋าสมชายนะครับ แล้วก็มีพี่อาร์ตสุดแล้วก็ มีสนยุคด้วยมั้งแล้วก็ แล้วก็มีอ่าพี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วย แล้วก็ อ่าใครอีกนะ พี่ก้องสหรัฐอ้าวอุ้ยอันนี้ เราไม่ได้เห็นพี่ก้องสหรัฐเนี่ยเล่นละครนานมากแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้ทองประกายแสกเวอร์ชันเนี้ย เวอร์ชันของเชนสองศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยเอ้ยสองศูนย์อะไรนะ สองศูนย์หนึ่งห้าหรือสองห้านะสองศูนย์หนึ่งห้าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเออก็เป็น ละครน้ำดีก็จะเรียกว่าน้ำดีก็น้ำดีนะแต่ว่าเป็นละครที่แซ่บเหมือนกันนะอ่า นะครับก็จะประมาณไหนนะครับกับละครเรื่องนี้การเปลี่ยนแปลงบทมันจะเรียกว่าเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะเพราะว่า เวอร์ชั่นของพี่พิงกี้สาวิกาผมเองก็ไม่เคยดูแบบเต็มๆนะแต่ว่า <coughs> เคยดูผ่านๆนะครับแต่ ครั้งนี้ความเข้มข้นจะมากขึ้นแน่นอนนะครับก็รอติดตามชมละครเรื่องทองประกายแสกนะครับทาง ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยังมีละครอีกเยอะแยะเลยนะฮะทางวันสนั่นจอที่ เราได้เห็นกันไปมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบหยิบยกมาแนะนำทีละเรื่องนะครับ อันเนี้ยผมตั้งตารอคอยมากนะครับกับเรื่องไลลาธิดายักษ์ภาคสองเนี่ยนะฮะก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วโอ้โหสุดยอดมาก ซี จี สุดยอดมากนะครับโอเคเราจะไม่ได้ถึงพูดถึงเอ่อไลลาธิดายักษ์นะแต่ครั้งเนี้ยเรามาแนะนำเรื่องทองประกายแสกนะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่า ผมมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ